ป้ายรถเมล์ตรงสี่แยกไฟแดงกลางเมือง ใครก็รู้ว่าหลังเที่ยงคืน ไม่มีใครกล้ามานั่งรอ แต่นัดเพื่อนผมกลับเลือกมารอที่นี่ในคืนนั้น ข้างๆเขามีผู้หญิงนั่งก้มหน้า ผมยาวปิดหน้า ใส่ชุดพนักงานออฟฟิศสีซีดเหมือนเพิ่งเลิกงาน แต่มือเย็นเฉียบจนรู้สึกได้แม้ไม่แตะต้อง อยู่ดีๆ กลิ่นเหม็นสาบเน่าๆก็ลอยมากับลม กลิ่นที่เหมือนศพจมน้ำ นัดหันไปมองเธออีกครั้ง แต่ข้างๆกลับว่างเปล่า เช้าวันต่อมา เขาเห็นข่าว หญิงสาวถูกชนแล้วลากร่างไปตายคาที่ป้ายรถเมล์นั้น เมื่อสองปีก่อน คืนนั้น กล้องวงจรปิดจับภาพได้ ผู้หญิงคนหนึ่งนั่งข้างนัดทั้งคืน แต่ในภาพไม่มีใครเลย นอกจากเขา ก่อนกลับบ้าน มีเสียงผู้หญิงกระซิบข้างหูว่า ไปด้วย เสียงนั้นเย็นจนเขารู้สึกเหมือนวิญญาณแทรกเข้ามาในตัว ตั้งแต่นั้นมาทุกคนที่นั่งป้ายรถเมล์นั้นหลังเที่ยงคืน ไม่เคยมีใครกลับบ้านได้อีกเลย